จอบมันใหญ่จอบมันเล็กอยู่กับย่าเอาน้ำล้นออกมาแล้วขุดกบ
เอาน้ำล้นอีกแล้ว คุณพ่อมันตักน้ำก็ได้นะ
ครับ ตักน้ำได้เหรอตักน้ำออกไหมแล้วให้น้ำมันไหลไปนู่นข้างหลังนู่น
แต่น้ำมัน ออก คุณพ่อน้ำมันออกมานี่
ย่าไปกินข้าวแล้ว แม็กจะกินข้าวยัง เอาขุดดินมา
น้ำมันออกมานี่
น้ำออกกติขุดดินมา
ขุดมาให้น้ำตรงนี้เหรอ
ใช่ครับขุดมาถมดินไอ้ถม คันไว้อย่าให้น้ำมันล้น ล้นออกข้างหลังหมดแล้วนะ <laughs>
เอา ก็ ช่างข้างหลังกันดิ
เออเอา
เดี๋ยวเบส จะเอา ที่มันก้อนใหญ่
เดี๋ยวพ่อไปดูท้ายก่อน